สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า เกลียดทักษิณหมิ่นยิ่งลักษณ์พิทักษ์เผด็จการ ท่านผู้ชมครับ ข้อความที่ว่าเกลียดทักษิณหมิ่นยิ่งลักษณ์พิทักษ์เผด็จการนี้ สะท้อนให้เห็นภาพอันแท้จริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นสโลแกน หรือเป็นความรู้สึกของขั้วอำนาจฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่กำลังระดมสรรพกำลัง และตัวช่วยทุกชนิดทุกรูปแบบ เพื่อต่อต้านและโค่นล้มทำลาย สิ่งที่พวกเขาเรียกว่าระบอบทักษิณนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ องค์ประกอบของกระบวนการต่อต้านระบอบทักษิณที่ว่านี้ อาจมีวิธีการและแนวความคิดที่แตกต่างกัน แต่ถ้าว่ามีเป้าหมายเดียวกันคือ ขุดรากถอนโคนระบอบทักษิณ ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นศัตรูของระบอบอำมาตย์ที่พวกเขาได้ประโยชน์และร่วมกันเป็นเจ้าของ เข้าตำราแยกกันเดินรวมกันตี การออกมาต่อต้านพรบนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งชนิดที่เรียกว่า ระดมกันออกมาจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษา อธิการบดีคณบดีสื่อมวลชนศิลปินดารานักร้องภาคเศรษฐกิจภาคสังคม ราชนิกูล ชนชั้นสูงสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ ข้าราชการประจำในบางหน่วยงาน หรือแม้แต่ข้าราชการตุลาการ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์และต้องวางตนเป็นกลางทางการเมืองอย่างเคร่งครัดกว่าใครเพื่อน ภายใต้ภายใต้การชี้นำของแกนนำพรรคการเมือง ที่เคยใช้งบประมาณ หกพัน ล้านบาท กำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์กว่า หกหมื่น นาย และเบิกกระสุนจริงจำนวนกว่า หกแสน นัด ออกมาปราบปรามและสลายการชุมนุมของประชาชน จนมีผู้เสียชีวิต เก้าสิบเก้า ศพ บาดเจ็บ สองพัน คน เมื่อวันที่ สิบ เมษายน และระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งๆที่รู้ว่าผู้ รู้อยู่ว่าผู้สั่งฆ่าประชาชนในตอนนั้น ก็ได้รับอานิสงส์จากการนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งนั้นด้วย ทั้งๆที่รู้ว่า คนที่เดือดร้อนที่สุด และต้องการการนิรโทษกรรมมากที่สุด คือประชาชนที่ต้องตกเป็นเหยื่อความรุนแรงและการต่อสู้กันทางทางการเมือง ทั้งที่อยู่นอกคุกและอยู่ในคุก จำนวนทั้งหมดกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน ซึ่งเกือบทั้งหมด จะเกือบจะทุกครอบครัวมีฐานะยากจน และต้องประสบชะตากรรมที่เดือดร้อนแสนสาหัส ถึงขั้นบาดบ้านแตกสลายขาด เนื่องจากหัวหน้าครอบครัวต้องคดีร้ายแรงจากผลของการไปร่วมชุมนุมที่ถูกปราบปรามนั่นเอง ทั้งๆที่รู้ว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้แก่ผู้ต้องคดีทางการเมือง อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการรัฐประหารและการปราบปรามประชาชนได้ทำมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา อย่าว่าแต่จะออกเป็นพระราชบัญญัติเลย แม้แต่ออกเป็นพระราชกำหนด หรือเพียงแค่คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังเคยทำมาแล้ว และทั้งๆที่รู้ว่าการออกกฎหมายเป็นอำนาจของรัฐสภาซึ่งเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญและตามครรลองประชาธิปไตย แต่พวกเขาก็ยอมไม่ได้ และพร้อมที่จะร่วมกับพรรคการเมืองที่เคยเป็นรัฐบาลแล้วสั่งฆ่าประชาชน เพียงแค่ได้ยินว่าผลของพรบนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งนั้น จะทำให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ซึ่งเป็นคนที่พวกเขาถูกปลูกฝังให้เกลียดอย่างเข้ากระดูกดำ พ้นความผิดไปด้วยแค่นั้นแหละ ที่ทำให้พวกเขาจะต้องลุกฮือกันทั่วทั้งประเทศ ซึ่งเท่ากับเป็นการประกาศว่าประเทศนี้ไม่ต้องการประชาธิปไตย ถ้าประชาธิปไตยที่ว่านั้นได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่มีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอยู่เบื้องหลัง และด้วยเหตุนี้ข้อความที่ว่าเกลียดทักษิณ หมิ่นยิ่งลักษณ์พิทักษ์เผด็จการ จึงกลายเป็นอะไรที่ในทางการเมืองอาจจะถือเป็นนโยบาย หรืออย่างเบาๆก็เป็นแค่สโลแกนหรือวาทกรรมอย่างหนึ่ง แต่ในทางยุทธศาสตร์ของการควบคุมประเทศ ใครจะเป็นประกาศสิทธิ์ที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตาม ถ้าอยากอยู่ในประเทศนี้อย่างสงบสุขและปลอดภัย เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องออกมาแสดงตัวต่อต้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอธิการบดีคณบดีครูบาอาจารย์นิสิตนักศึกษาสื่อมวลชนดารานักธุรกิจและคนทำงานในออฟฟิศ เรียกว่าใครไม่ออกมาต่อต้านถือว่าเชยและตกกระแส และถึงแม้รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะประกาศถอยกรูดโดยส่งสัญญาณให้สส ถอนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม และร่างพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติที่ค้างการพิจารณาในวาระที่หนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรทั้งหกฉบับออกมาจนหมด พร้อมยืนยันจะปฏิบัติตามมติของวุฒิสภา ถ้าวุฒิสภามีมติคว่ำร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่ง แม้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วก็จะไม่หยิบยกขึ้นมาพิจารณา และถึงแม้หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหกพรรคร่วมกันลงสัตยาบันว่าจะไม่หยิบยกร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่วุฒิสภาตีตก และครบหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วก็ตามขึ้นมาพิจารณา แต่พวกเขาก็ไม่ยอม แต่พวกเขาก็ไม่หยุด ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าเกลียดทักษิณ หมิ่นยิ่งลักษณ์พิทักษ์เผด็จการ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ